สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะ ตอนนี้เต่าทองมาที่ลานหน้าสถานีรถไฟไม่ทราบว่ามีงานอะไรเอ่ยนะ ปกติที่นี่จะมี
เชิญเลยนะครับ
งาน งิ้วแต่ยังไม่ถึงงานงิ้วก็จะมีจริงๆน่าจะใช่งานงิ้วเพราะว่าใกล้เทศกาลตรุษจีน แต่เป็นงานเหมือนงานกาชาดนะฮะงานกาชาด ของเทศบาลปกติจะจัดอยู่ที่หน้าอำเภอแต่ปีนี้มาจัดอยู่ที่
เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนครับ
ลานทางรถไฟนะครับ ก็มีพี่น้อง
หมูเมืองกระบี่
แวะเวียนทยอยมา
แท้
ซื้อหาของกินของใช้ขนมนมเนยนะฮะ
100%ครับ
ตามภาษาครับก็ยังเป็นวันแรกยังไม่มีคนเยอะนะครับ
ถูกอกถูกใจแล้ว ไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่
เพราะว่า ข่าวประชาสัมพันธ์ยังไม่มี
ไม้ละ3 บาทเราขายไม้ละ3
กว้างขวางนะครับ
บาท
ครับ จังหวะ
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้ 100% และลูกชิ้นปลา 100%อร่อยสะอาดปราศจากสารบอ
มาเซเว่น เห็น ร้านค้าขายขนมเยอะก็เลยแวะ ถ่ายคลิปนะ ไว้ดูนะพี่น้อง
เราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ 100% และลูกชิ้นปลา 100% ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาท หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนึ่งนะครับโทร 0987613202 0987613202ครับมีจำหน่ายพร้อมกันแล้วทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับสีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อยต่างกันครับ100%และลูกชิ้นปลา
จะมีสาหร่ายเหมือนที่ห้างแถวสกลนะครับ ห่อละ20 บาทเหมือนกันเลยนะครับ สาหร่ายอบน้ำผึ้ง
100% อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละ 3 บาทครับไม้ละ3
มีเกาลักนะฮะ
บาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละ3
เกาลักจีน เกรดเอจากเยาวราชนะครับ
บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้
ฝั่งทางนี้ก็มีโซน
100%และลูกชิ้นปลา
ที่
100% ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละ 3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3
ซื้ออาหาร แครอทให้กับ น้องแพะนะครับ น่ารักดีนะครับ
บาทเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาท เชิญเลยนะครับที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อน
มันมีลูกเหรอโอ๊ยลูก
ลูกชิ้นหมูมือกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา100%ชิมฟรีนะครับเราให้คุณชิมฟรีครับที่ได้กินใจและไม่ซื้อ ไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูมือกระบี่ไม้ละ3 บาทเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาทลูกชิ้นหมูมือกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา100%อร่อยสะอาดปราศจากสารดองเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาท
ยังไม่ทางนู้นไม่ได้กินเลย
เชิญเลยนะครับ
ทางนี้ทางนี้ทาง
เชิญแวะมาลองชิม
ทางนั้นน่ะ
เออ
กันก่อนครับลูกชิ้นหมูมือกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา100%ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับ
ทำไมกลัว
ช้าๆสิ
บอกให้ป้อนอาหารแกะไม่ยอม
ช้าๆ
ลูกชิ้นหมูมือกระบี่ไม้ละ
เขาหิวเนาะ
<laughs> มีหญ้าด้วย
อืม เดี๋ยวเจ็บขาด้วย
แม่ ยังไม่ได้ป้อนตัวนั้นเลยแม่จ๋าป้อนตัวนั้นด้วย แม่ป้อนตัวนั้นด้วย
อืม
อะไรคือแครอท
คือแค่
โอ้ทางนู้นไม่ได้กินเลยเนาะ
โอ้
มีตัวเล็กทางนู้น
เขาผัดกันครับผัดกัน
อืม
อ๋อ
เชิญเลยนะครับมาชิมความอร่อยกับลูกชิ้นหมู
หมดแล้ว ไป
หมดแล้ว
อร่อยสะอาดปราศจากสารดองผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากโรงฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับที่ได้ถูกใจและไม่ซื้อหาไปครับไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูมือกระบี่
อืม โอ้ขนมจากนะฮะ ขนมจากห่อเบ้อเร่อเลยนะขนม ในเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ไม้ละ3 บาทเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ 3 บาทหรือท่านสนใจตรง
ข้าวต้มห่อนะ ขนมจาก ครับ
อันนี้ทำอะไรหรอ
ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่ทั่วประเทศ
อืม
โปรดระวังของปลอม
คนซื้อเกาลัด
ก็จะซื้อน้ำมะพร้าวกินไหมล่ะ
เกาลัด ครึ่งกิโล120 บาทนะฮะรสอร่อยอร่อยเดี๋ยวลองไปชิมดูไม่เคยกินนะครับ
ทำถุงช่วยยังดีเลยเนาะ
อ๋อหมากม่วงหมากม่วง
พ่อหนูอยากกินมะม่วงอ่ะ
หมากม่วงป่า หมากม่วงยำ
พ่อหนูอยากกินอันนี้ อยากกินอันนี้อ่ะ เอาพ่อจ๋าหนูอยากกินอันนี้อ่ะ
อืม อืม
ไม่กินหรอกลูกไม่กินหรอกซื้อไปแล้วก็ทิ้ง
อืม
มะม่วง
ขนมกะละแม ของฝากรสเด็ดนะครับ ขนมถังแตก อือหือ
มีตัวใหญ่
หืม
มีตัวใหญ่
อืม น่ากินนะครับ น่ากินจังเลยนะครับ
พ่อจ๋าขอซื้อเฟรนช์ฟราย
สุดทาง สุดทางแล้ว
เราให้คุณชิมฟรีครับ ถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละ3 บาทชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกันก่อนนะครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้งลูกชิ้นหมูแท้ 100% และลูกชิ้นปลา 100% ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาท หรือท่านสนใจเป็นแฟรนไชส์ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนึ่งนะครับโทร 0987613202 0987613202 ครับมีจำหน่ายพร้อมกันแล้วทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับสีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อยต่างกันครับ
สำหรับคลิปนี้เต่าทองชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทองชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ